ธรรมชาติ
นี่นะคะ ที่ตบ หาเห็ดอะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ อ่ะยายส้มไปตรงไหนต่อคะ
ไม่น่ากลัวค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาโซนฝั่งนี้ที่เราเคยมาหานะคะจะเป็นเห็ดอะไรนะเห็ดโคน
ค่ะ ใช่
เห็ดโพน
เห็ดโพน
โหยังไม่ได้หาเลยทุกคน
ไหน หาไม่ได้เจอ
ขาวจั่วเลยเร็วเร็วเร็ว
อุ้ย อุ้ยยายส้มเดี๋ยวก็อุ้ยตากล้องกูเดินก่อนคน
เร็วเร็ว เร็ว เฮ้ย
อุ้ยอ่ะ
เฮ้ยนี่ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ตรงนี้ด้วยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะบ้าแล้วไหนยายส้มยายส้มจะวิ่งหนูก็จะวิ่งตามนะไม่รู้ตกใจอะไรก่อน
มันไม่ได้ขึ้นรามันคือ
ไหน
มันเป็นแบบนี้บอก
หักอย่างนี้ หักไปนู่น มันไม่ได้ขึ้นรา
เดี๋ยวเราก็จะตัดขาทำความสะอาดเลยนะคะให้
อันนี้หนูไม่ได้เจอนะมันออกใหม่อันนี้หนูก็ไม่ได้เจอนะมันออกใหม่ยาย
โอ้ มันคือแบบขาวจั๊วเลยนะ
เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะ
ไม่เตรียมกันเลย
<laughs> มันเกิดจริงๆอะ
<laughs> เพราะมันไม่ได้ขึ้นเชื้อราใช่ไหมทุกคน
ก็เห็ดมันก็เป็นสปอร์ก็เป็นเชื้อราแหละยาย <laughs> เราก็กินเชื้อรานี่แหละ นี่ยายอันเล็กนี่ มันยังไม่โตเก็บไว้ก่อน
อุ้ยอันนี้เก็บไว้ก่อนทุกคนให้ทุกคนดูก่อนเนี่ยนะคะ
ใช่ อย่าชี้นะเดี๋ยวมันไม่โต
อ๋อถ้าเราโดนนะคะเขาบอกว่าถ้าเราโดนเดี๋ยวมันไม่โตอันนี้เราปิดก่อนเชื้อ
ปิด
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ดูสิคะ ว้าย
มาดูทุกคนมาดู
เฮ้ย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 
มาดูมาดูมาดู แต่ตัดนี้เลยนะ
ใช่ตัดเลยให้มันเกิดอีกแล้วก็ยายก็
เห็ดอะไรจ๊ะทุกคนรู้จัก
เห็ดไข่แต่ว่าตอนนี้เห็ดก
เห็ดไข่ เห็ดคอูย
ปิดปิดปิดนั่นละ ยายมาดูอันนี้ก่อนสิที่ยายเห็น
นี่ทุกคนขาวจั๊วเลยอะไรก็ไม่รู้ขาว
ใช่ไหม พี่ เฮ้ยพี่จริงๆเฮ้ยเห็ดโคนทำไมตาดีแท้นี่แหละใช่เลย
แต่ว่าน่าจะ
ทำไมมันอยู่ตรงไหนอะ
เหมือนมีคนเอามาวางไว้
หืมมัน อะไรมันกินหรือเปล่า ใช่ไหมหนูขอเทสดูสิใช่
ใช่ ใช่เพราะว่ามัน อะไรลากมา
ใช่ใช่ใช่ ไม่ลากหรอกมัน กลิ้งมาเหรอน่าจะไม่นะ มันน่าจะเกิดแถวนี้แหละแต่ว่า เราไม่ได้ดู
สัตว์ป่าหรือเปล่า
<laughs> สัตว์ป่ามีมือดิ
ไก่จิกมาหรือเปล่า
ไม่อาจจะเกิดตรงนั้นแหละพี่
เฮ้ยทุกคน
ตรงไหนอีกจ๊ะ
ฝนตกพรำพรำ
อุ้ยไม่พรำแล้วแหละถ้าแบบนี้มันคือสีแดงแท้ ตรงนี้มันไม่ใหญ่เหรอ น่าจะยังไม่ใหญ่มันมองไม่เห็น น่าจะเล็กอยู่ นั่นแหละ นั่นแหละตรอย ว้าย
<laughs> ทุกคน
คือเบื่อตัว
มันอยู่ใต้ใบไม้แต่ว่าน่าจะหนอนนะคะหนอนกินทุกคน
คน เอาขามันไป ขามันปัดทิ้งเลย ปิดด้วยพี่ส้ม ใช่ค่ะโอเค
ใช่ค่ะ
ไปข้างหน้าต่อจ้า ตอนนี้เหมือนเราจะเปียกโดนพายุด้วยนะเนี่ย
นี่นี่
ไหน อุ้ยทำไมมันอยู่กลางทางนี้ล่ะคะ ตรงนั้นนะจ๊ะ
โอ้ย
อุ้ยคุณส้มขาคุณส้มจะเหยียบนะคะ อุ้ยหนูก็เหยียบนะถ้าหนูไม่เห็นเหมือนกัน
ตากล้องก็จะเห็นก่อนคนหานะคะ ตากล้องเขาเป็นเซียนเห็ดจ้า
เซียนเห็ดจ้าว้าว
ดอกงา
พี่ส้มตรงนั้น
มๆ ทุกคน
ทำไม
โอ้ยฉันแค่เปิดมันอยู่อย่างเงี้ยฉันแค่เปิดมาน่ะ
มันจิมุจิมิอย่างนี้ ฮะทำไมมันจิมุจิมิอย่างนี้
เอาไหมเธอ
ฮะ
เอาไหม
เอาไปเถอะ จิ้มขนาดนั้นแล้ว
<laughs>
ไปเราจะไปดูโพลต่อไปในป่านะอันนี้ในป่านะทุกคน
ผลงาน
ไปกันเลย